สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนสุวิมลนะคะ พาเพื่อนๆมาเดินชมสวนนะ มาเปิดตู้ ดูบอนที่เราเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ มีทั้งลูกไม้ที่เราเพาะเองนะคะ แล้วก็มีทั้งไม้ชื่อไม้เก่าไม้โบราณ มีไม้ป้ายอะไรเราเก็บไว้หมดเลย ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไม้ใบไผ่เพื่อนๆแผงมาจากพรสวรรค์นะคะ เราเราจะอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะไผ่ได้ตลอดไหมเนี่ยค่ะ ขอบ เขียวแล้วก็กลางแดงเนาะ มีตัวนี้เป็นปราสาททองนะคะ มีปราสาททองตัวนี้เป็นเพชรมณฑลแผงนะคะ มียอดมงกุฎใบใหม่เหลืองแล้ว มียอดมงกุฎนายดอกรักนะคะ เทวกรรมลังรัก แล้วก็ต้นที่อยู่มุมตู้ต้นนั้นน่ะเป็นลูกไม้ของทางสวนเอง ถัดมาก็จะมียอดมงกุฎตรงมุมตู้ด้านในนะคะ จะเห็นว่ามีสีปาดแล้วก็เป็นไม้ป้ายไม้ป้ายในตระกูลลิงก็คืออ่าในตระกูลรามเกียรติ์ต้นนั้นยักษ์ปักหลั่นนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นพญามุจลินค่ะเพื่อน ตรงนี้ก็เมืองใหม่นะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นงามวงวานไม่ป้ายก็สวยไม้ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จำไม่ได้ว่าซับราชาหรือเปล่า รู้แต่ว่าเป็นไม้โบราณ ตัวนี้สวยทรงสวยแล้วก็กำลังแทงหน่อเลย ดูแล้วจะให้หน่อไม่ยากนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวก ชัยชนค่ะเพื่อนๆชัยชนเนี่ยในช่วงนี้เขาจะให้ สีที่แบบว่าแจ่มชัดมากเลย มุมตู้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนางรากสดแต่ต้นนี้นะคะ เพื่อนๆมาคนได้ไปแล้ว แบ่งให้ไปบ้างแล้วนะคะสำหรับ ม่วงมหาการไม้ที่ชนะการประกวดในหลายๆสนามนะคะ ถัดมาตัวนี้เป็นลูกไม้ของทางสวนเองค่ะ ลูกไม้เหลืองไม่รู้ว่าจะจะจะมีโอกาสได้ตั้งชื่อกับเขาไหม ด้านนี้จะเป็นตรีเมฆนะคะ หมอชาญยุทธอ่า เพชรบ้านปทุมนะคะ ไม้เก่ากัดสี ด้านในจะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ แล้วก็ขวัญดาวเป็นไม้ป้ายนะคะ ศิลาหุ้มทองด่าง แล้วก็ตัวนี้ลูกไม้ของเราเองค่ะ สวยไหมเอ่ยเพื่อนๆถ้าใครอ่า มีความรู้สึกว่าถูกใจอยากจะช่วยตั้งชื่อก็ทักมาบอกกันได้นะ หน้าตาแบบนี้จะให้ชื่ออะไรดี สมควรจะมีโอกาสได้ตั้งชื่อกับเขาไหม นี่นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นพวกมนเทียนทองค่ะ มนเทียนทองเป็นพวกอ่าทองพันช่างนะคะเพื่อนๆ ทองพันช่างอ่านี้ก็เป็นพวก หนุมาน แล้วก็จะมีพวกนายทองเหม็น ด้านนี้ก็จะเป็นพวก ศิลาหุ้มทองด่างนะคะ เพื่อนศิลาหุ้มทองด่าง ส่วนต้นนี้นะจะเป็นตัวไก่ฟ้าพญาลอนะคะเพื่อนโตขึ้นเขาจะหน้าตาประมาณนี้เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังทำจำนวนจะผ่าอีกรอบนึงเหมือนกันเนาะไม้บางตัวมันก็ทรุด เพราะว่ามันได้เวลาผ่าแล้วอันนี้พี่ใหญ่บิ๊กบึ้มทศกัณฐ์นะคะ ไก่ฟ้าพญาลอนี่นะคะ นี่ก็นี่ก็อีกหน้าหนึ่งไก่ฟ้าพญาลอ แล้วก็ตัวนี้นะเมืองนนแผงนะคะ มีเก้าทับ เก้าทับแล้วก็เสน่ห์ดารา ตัวนี้ก็จะเป็นชมพูทวีป อ่า ชาละวันแล้วก็เท้าทศรสนะคะเท้าทศรส อ๋อณเมืองนนท์ชุดนี้หลุดด่างหมดเลยไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือยังด่างเขาอะนะ มน ลับแลมนลับแลนะคะ พระธาตุพนมถัดไปไกลๆที่เป็นไม้ใบไผ่ด่างนั่นเป็นลูกไม้ของที่สวนเองเพื่อนๆลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้ตั้งชื่อไหมนะคะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรคล้ายๆกันกับตัว เท้าพันตาแต่ก้านคนละสีแล้วก็เขาจะมีปลายใบที่ตวัดออกตัวเนี้ยนะมีพรหมพิมาน ตัวนี้ไม้เก่าได้มาในชื่อเจ้าคุณพระคลังนะคะเพื่อนนี่อันนี้คือโดยรวมของตู้นี้ ตู้นี้เพิ่งเคยเปิด เพิ่งเคยเปิดมาดูพร้อมเพื่อนๆนี่แหละค่ะเห็นเขาแบบต้นใหญ่ดูสวยดีแล้วก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆดูเนี่ยค่ะ เขาสวยดีนะ ไม้อะค่ะเพื่อนๆบางทีเราเก็บเล็กๆแล้วว่าเขาสวยแล้วนะโตขึ้นมาบางตัวเขาก็หลุดป้ายหลุดด่างเหมือนกันนะคะ มันต้องดูฟอร์มกันยาวๆค่ะไม้อะนะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ของที่สวนเหมือนกัน อืมถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นได้แค่ลูกไม้ด่างแค่นั้นนะคะจะขายได้แค่ในในนามลูกไม้ด่างแต่ตอนนี้มีใจให้ยอดมงกุฎมากเลยค่ะยอดมงกุฎหน้านี้สวยชายชนอีกสวยเพื่อนๆ นี่ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะงอกมาพร้อมจำหน่ายอีกเมื่อไหร่นะคะแต่เพื่อนๆที่สวนทำไปเยอะมากเลยตัวนี้อ่าเดี๋ยววันนี้ค่ะเพื่อนๆมีไม้มาแบ่งจำหน่ายนิดหน่อยนะคะพอดีช่วงนี้ที่สวนนะคะเหมือนแบบว่ามีแม่ค้าเข้ามารับหน้าสวนด้วยอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยแล้วก็ไม้หน้าสวนมันปล่อยออกไปเยอะก็พยายามเก็บไม้ที่มันแปลกๆหรือว่าไม้ราคาเบาๆให้เพื่อนๆแบ่งไปเลี้ยงไว้อยู่ประมาณ สองสาม ตู้เดี๋ยววันนี้จะมี อ่ามีไม้ด่างเหมือนกันมีไม้ด่างไม้ป้ายเนาะแล้วก็มีไม้เก่าๆไม้ชื่อราคาเบาๆเริ่มต้นสามสิบเก้าเหมือนเดิมเพื่อน ส่วน ช่องทางการสั่งซื้อก็เหมือนเดิมค่ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หกนะคะเพื่อนๆศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หกนะคะแล้วก็ ที่สวนมีบริการจัดเก็บปลายทาง มีค่าจัดส่งอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ ตลอดสายเลยไม่บวกเพิ่ม แล้วก็ปลายทางไม่บวกเพิ่มเหมือนกันค่ะ ท่านไหนสนใจก็ ทักเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะคะ ทั้งทางช่องทางการโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก นะคะ เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรนะคะ ขึ้นให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งที่หน้าจอเนาะ ทั้งเพจนะคะ ชื่อบอนสีบ้านสวนสุวิมลนะคะ ทั้งเพจนะ แล้วก็ทางไลน์ก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย หรือบันทึกเบอร์ของเราแล้วจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ทางสวนจะมีไม้ต้นไหนมาแบ่งกันได้ โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะมีไม้สวยๆมาแบ่งจำหน่ายเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ อย่างเช่นต้นข้างหน้านี้นะคะ จะเป็นลูกไม้เนาะเป็นลูกของศิลาหุ้มทองนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ใบใหม่ออกมาสวยมากเลย ลูกไม้ลูกศิลาหุ้มทอง ต้นนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะคะ ถัดมานะเพื่อนๆจะเป็นไม้ด่างมณีนาราดูดูหลอดใหม่นะ หลอดใหม่ด่างสวยมากทั้งขึ้นด่างขาวทั้งขึ้นด่างเหลืองเลยนะคะ แล้วก็ฟอร์มค่อนข้างจะสวยแล้วด้วย ฟอร์มเขาดีตัวนี้นะคะ นี่นะคะมณีนารา ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันไม้ใหม่นะคะเพื่อนมณีนารา ถัดมานะคะก็จะเป็นไม้ใหม่อีกตัวอ่าไม่ใช่ไม้ใหม่ตัวนี้เป็นไม้เก่า เป็นไม้ค่อนข้างหายากนะคะ วันนี้คัดจนได้ฟอร์มสวยอะถึงเอามาแบ่งจำหน่ายให้เพื่อนๆนะ ชื่อพญาศรีเสาวภานะคะ เป็นไม้ป้ายตัวโบราณเลยล่ะค่ะ อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ป้ายสวยด้วยนี่นะคะ วันนี้มีมาแบ่งจำหน่ายหนึ่งต้นนะคะ ในราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพญาศรีเสาวภา ถัดมานะคะจะเป็นเพชรราชาไซส์ใหญ่ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ฟอร์มใหญ่เลยนี่นะคะ ราคาต้นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆมีแบ่งจำหน่ายหนึ่งต้นในราคาไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มีไซส์เล็กมาจำหน่ายด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ด่างกระจายวากิวนะคะ ตัวนี้ด่างกระจายวากิว ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทสำหรับเพชรราชาต้น มันก็ไม่เล็กมากนะคะ ฟอร์มประมาณนี้ค่ะเพื่อน แต่ว่ากัดด่างกระจายทั้งใบเลยนะ เพชรราชา ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็น เอ่อเขาชื่อพระธาตุพนมนะคะ เป็นไม้ที่สีสวยทรงใบป้อมกว่าเพชรเจ็ดสี แล้วก็ทำด่างแบบนี้ค่อนข้างจะยาก เป็นไม้ที่มีจำนวนในตลาดค่อนข้างจะน้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อน ชื่อพระธาตุพนมนี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท มีแบ่งหนึ่งต้นสำหรับพระธาตุพนมนะคะ ถัดมาเป็นไม้ตับรามเกียรติ์ค่ะ ตัวนี้เป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ หน้าชมพูป้ายน้ำตาลนะคะ โตขึ้นสวยมากตัวนี้ชมพูพานของเมือง วันนี้มีมาแบ่งจำหน่ายหนึ่งต้นในราคาต้นละหนึ่งร้อยนะคะ ถัดมาอีกเป็นไม้ป้ายอีกตัวหนึ่งที่ชื่อเขาเป็นมงคลมากเลยนะคะสำหรับมหาชัยนะคะ ตัวนี้เนาะมหาชัยนะคะ ไม้ตัวนี้ไม่เคยแบบไม่ไม่เคยราคาตกเลย เพราะเป็นไม้ที่ยิ่งโตยิ่งสวยจะมีความใกล้เคียงกันกับเท้าลำไพนะคะ แต่ว่ารูปใบจะต่างกันเนาะตัวนี้ตัวนี้นะคะ มหาชัยเพื่อนๆป้ายสวยมากเลย พื้นเขียวป้ายแดงนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท ต้นต่อมานะคะจะเป็นไม้ป้ายอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ชื่อนารีบูรพาป้ายนะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่เจ็ดสิบบาท นารีบูรพาป้าย แล้วก็ต้นต่อมานะคะเพื่อนๆ จะเป็นไม้ที่ไม่มีจำนวนในตลาดอีกเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเทพประสิทธิ์แผงป้ายนะคะ แผงป้ายเป็นไม้พื้นน้ำตาลป้ายเขียว สีแจ่มกระดูกชัด แล้วก็ฟอร์มต้นไม่สูงเกะกะนะคะ ตัวนี้แตกกอเร็ว ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เทพประสิทธิ์แผงป้ายนะคะ ตัวนี้ผ่าได้แผงเองเลยค่ะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบมีแบ่งหนึ่งต้น ต้นต่อไปจะเป็นศิลาหุ้มทองหน้าด่างนะคะ ด่างชมพูเพื่อนๆ ตัวนี้ด่างชมพูนะคะนี่นะคะ เหมือนต้นแม่พันธุ์นะคะ ที่โชว์ในตู้เมื่อวานอ่าอ่าที่ที่โชว์ในตู้ตอนหัวคลิปนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้ววันนี้จะมีไม้เก่าตับไกรทองชาละวันนะคะ ตัวนี้คือเท้ารำไพนะคะ พื้นเขียวป้ายแดงตัวนี้ป้ายทุกใบนะคะ เท้าลำไพนี่นะคะ ป้ายทุกใบ ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาท มีแบ่งต้นเดียวค่ะ ต้นถัดไปนะคะ ชื่อร่ำรวยนะคะ เป็นไม้ที่ผ่าแผงมาจากมหาเศรษฐีนะคะ ตัวนี้สวยมากคือเป็นไม้ใบกลม ก้านเขาจะแข็งแรงกว่ามหาเศรษฐี พื้นเขียวป้ายน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ อ่า เนี่ยค่ะ ทรงฟอร์มก็กำลังกำลังเปลี่ยนกระถางกำลัง up size เลยนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทสำหรับร่ำรวยนะคะ ต้นถัดไปจะเป็นลูกไม้ลายปลาคาร์ฟนะคะ วันนี้มีมาแบ่งสองต้นนะคะเพื่อนๆ เป็นลูกของตุลาการ ซึ่งตอนนี้มีการตั้งชื่อในตลาดแล้วนะคะ แต่ว่าชื่อยังไม่ได้ออกมาแน่ชัดนะเพื่อนๆ วันนี้มีสองต้นนี้นะคะ ซึ่งด่างสวยมาก ด่างสวยมากเลยเนี่ยค่ะ ทั้งด่างทั้งป้ายเลยนะคะเพื่อนๆ มีสองต้นนี่นะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นลูกไม้ลายปลาคาร์ฟนะคะ เป็นลูกของตุลาการ ทรงใบเป็นคล้ายๆใบโพกลมนะคะ แล้วก็พื้นสีทองป้ายน้ำตาลแดงนะคะ ตอนนี้เขากำลังฮิตไม้ป้ายน้ำตาลกันเนี่ยนะคะเพื่อน สีเหลือบมากเลยตัวนี้ นี่นะคะ ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ มีแบ่งแค่สองต้นนะสำหรับวันนี้ อ่า ไม้เก่าอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอวันนี้นะคะ จะชื่อทวีลาภนะคะ เป็นไม้สีเข้มๆนะคะกำลังกัดลายนะคะ ต้นอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ทวีลาภมีแบ่งสองต้นรอบนี้ ทวีลาภ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เทเทพเทวา เป็นไม้ที่ผ่าแผงมาจากพรหมพิมานนะคะ ได้เต็มใบ เขาเรียกว่าป้ายเต็มใบ ก็เลยชื่อเทพเทวานะ ถัดมาเป็นไม้ใบกลมตับจังหวัดนะคะ ตัวนี้จังหวัดลำพูนค่ะ จังหวัดลำพูนนะคะ ใครอยู่ภาคเหนือนะ มาแบ่งไม้ตับจังหวัดไปเลี้ยงสะสมนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาท ต้นต่อมาเป็นตับรามเกียรติ์นะคะเพื่อนๆ หนุมานเชิญธง เมื่อเช้าก็มีคนถามอยู่หลายเจ้าเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทสำหรับหนุมานเชิญธง อ้าว ตัวนี้นะคะ คลิปที่แล้วลงไว้แล้วก็มีลูกค้าทักมาว่าอยากให้เอามาลงอีกก็เลยคัดต้นที่มันใหญ่กัดสีแล้วมานะคะสำหรับลูกไม้ลูกของสุดปรารถนา กัดพื้นน้ำตาลนะคะ จุดแดงลึก สามสิบเก้า บาทเนาะ ต่อมาจะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกของเจ้า เจ้าสัวนะคะ เป็นลูกของเจ้าสัวกับแก้วมังกร เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะเพื่อนๆกอละเจ็ดสิบบาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งสองกอนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้พื้นชมพูกัดด่าง แล้วก็จะมีนะคะ เป็นไม้หน้าเปิดเขียวแล้วก็เนี่ยแน่นเลยเพื่อนๆเนี่ยแน่นกอเลยนะคะ กอละเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอเอาไปอัพใส่กระถางสิบสองนิ้วได้เลย มีหลากสีมากนะคะ มีหลากสีมากฟอร์มกอต้นนี้เจ็ดสิบบาทนะคะ มาดูกอต่อไปตัวนี้ก็จะติดใบกลมด่างด้วยนะคะ ติดใบกลมด่างตัวนี้จะเหมือนไปทางตัวเจ้าสัวเนาะ จะเหมือนไปทางตัวเจ้าสัว แล้วก็มีตัวนี้จะกัดเปิดเหมือนกับแก้วมังกรนะคะ จะคือเป็นไม้ฟอร์มกออย่างนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะเพื่อนเพื่อนๆเอาไปใส่เลี้ยงเป็นกอได้เลย เพราะว่าเป็นไม้เมล็ดเขาก็จะแตกกอเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ได้ทั้งใบกลมใบไทยได้ทั้งเปิดทั้งด่างเลยนะคะ อ่า มีอีกต้นนึงนะคะ ต้นนี้ราคา สี่สิบเก้า บาท ลูกแก้วมังกรเหมือนกันนะคะ เป็นลูกแก้วมังกรกับเจ้าสัวเหมือนกัน แต่ตัวนี้ได้หน้าน้ำตาลทองนะคะ กัดเม็ดทองสะดือดำตัวนี้ ต้นถัดมาก็เป็นฟอร์มกอ อันนี้จะกอแน่นมากเลยค่ะเพื่อนเนี่ย กอละเจ็ดสิบบาท กอแน่นมาก แล้วเม็ดสวยด้วย ตัวนี้เม็ดแจ่มมากเลยค่ะเพื่อน นี่นะคะ นี่ หน้าคล้ายกับแก้วมังกร ซึ่งตัวแก้วมังกรเองยังยังสวยสู้ต้นนี้ไม่ได้เลยนะ เพื่อนๆ แล้วก็ได้มานี่ก็คือคุ้มเลยค่ะ เพราะเขามีทั้งเนี่ยค่ะ มีทั้งกลมลายเหมือนเจ้าสัว มีทั้งแก้วมังกร แล้วก็มีออกแนวชมพูหวานๆด้วยในกอเดียวกันนะคะ เจ็ดสิบบาท ต้นถัดมาเป็นไม้หน่อนะคะเพื่อนๆจะเป็นอัมพรไม้หน่อราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะต้นเขาจะใหญ่เนาะอัมพรไม้หน่อเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็ต้นนี้นะคะเพื่อนๆเป็นนางรากสดนางรากสด นี่นะคะนางรากสด ตัวนี้ป้ายสวยเชียวค่ะป้ายสวยแล้วก็ต้นต้นค่อนข้างจะโตแล้วนะคะเนี่ย ทิ้งไว้จนโตแล้วนะคะแล้วก็ป้ายฮาร์ปเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับนางรากสดต้นนี้ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดู นี่สวยเลย ถัดมาก็เป็นฟอร์มกอเหมือนเดิมนะคะกอละเจ็ดสิบตัวนี้ได้ด่างเขียวเปรอะ นี่กับแดงมันตัดกันมากเลยเพื่อนๆนี่ค่ะมันตัดกันมากเลยนะ เจ็ดสิบบาทสำหรับกอนี้นะคะ ต่อไปเป็นไม้หน่อเหมือนกันค่ะเป็นไม้หน่อ คุณหญิงทองม้วนนะคะเวลาเขาขึ้นมาเนาะด้วยความที่เขาเป็นไม้หน่อเขาก็จะอวบหน่อยตัวนี้กัดพื้นชมพูแล้วก็ใบเริ่มม้วนแล้วนะคะสี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมค่ะสี่สิบเก้าบาทคุณหญิงทองม้วน วันนี้เรามีไม้เก่าตับรามเกียรติ์นะคะมาแบ่งจำหน่ายเพื่อนอีกหนึ่งต้นนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆชื่อยักษ์ตีเมฆนะคะค่อนข้างจะหายากหน่อยเนาะสำหรับยักษ์ตีเมฆนะคะตัวนี้ นี่นะคะตัวนี้เป็นหน้าชมพูด้วยบอกเลยว่าโตขึ้นคือป้ายสวยมากสำหรับต้นนี้นะคะเพื่อนๆต้นข้างหน้าต้นนี้นะคะตรีเมฆวันนี้แบ่งจำหน่ายหน้าชมพูอยู่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีจำหน่ายแค่ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆตัวนี้ตรีเมฆ ต้นถัดมานะคะตัวนี้คือมหาพลนะคะเพื่อนๆเป็นไม้สีชมพูใบออกจะเป็นใบเหมือนแบบเรียวๆสไตล์คล้ายๆใบหอกประมาณนี้แต่เป็นไม้ใบยาวนะคะ กัดสีชมพูหวานๆราคาต้นละสี่สิบเก้าบาทมหาพล ต้นถัดมานะตัวนี้เป็นเทพสายลุงผ่าแผงด่างนะต้นนี้แบ่งจำหน่ายเพื่อนๆไปเลี้ยงกันราคาเจ็ดสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีไม้กาบองค์ชายปิยศักดิ์ซึ่งตัวนี้จะคือกาบแน่นแล้วก็จะแดงสวยมากนะคะนี่นะเพื่อนๆอึ๊บนี่ องค์ชายปิยศักดิ์กาบแน่นแล้วก็สวยมากต้นนี้สี่สิบเก้าบาทนะคะ มีตัวนี้จะเป็นนางรากสดนะคะพื้นน้ำตาลป้ายน้ำตาลนะคะตัวนี้จะคล้ายคลึงไปทางหมาฮั่นนะใครเก็บสะสมก็ แนะนำเลยแนะนำอีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะป้ายเขาจะเป็นพื้นน้ำตาลทับน้ำตาลนะตัวนี้เนาะจะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้หน่อยนึงแล้วก็ก้านเขาจะออกไปทางสีออกแดงๆหน่อยนะคะตัวนี้ก็เลยจะคล้ายคลึงไปทางหมาฮั่น ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะต้นนี้ถ้าใครอยากได้ต้นนี้ก็ลูกค้าก็ระบุวงเล็บมาด้วยนะคะเพื่อนๆต้นถัดมาตับรามเกียรติ์อีกแล้วนะคะตัวนี้เป็นนางมนโท เป็นนางมณโฑตัวชุดเนี้ยที่งอกมาเนี่ยจะเป็นไม้เขี้ยวนะคะ เป็นไม้แงะเขี้ยวราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท นางมณโฑนะคะ ต่อไปจะเป็นไม้ทรงเดียวกับพวกหนุมานตระกูลหนุมานนะคะ ตัวนี้สีหวานๆอย่างนี้ชื่อเพชรจินดานะคะ เพชรจินดาเป็นไม้ที่ใต้ใบเวลาเขาแก่ตัวเขาจะมีหูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ฟอร์มใบแข็งแรงมาก เห็นไหมคะ อันนี้คือจุดหูเขา หูเขาจะเกิดที่ใต้ใบนะคะ ตัวนี้ ชื่อเพชรจินดาราคา สี่สิบเก้า บาท มีประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ ที่จะมาแบ่งวันนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสัจธรรมหน้าน้ำหน้าหน้าหวานคือหน้าสวยเลย แล้วก็ติดป้ายเปิดด้วย สี่สิบเก้า บาท วันนี้มีตับไกรทองมาอีกต้นหนึ่ง ตัวนี้ชื่อเท้าพันตานะคะ นี่นะคะ เท้าพันตา นี่นะคะ แต่ว่ามีต้นแถมไม่มั่นใจว่าเป็นองคุลีมาหรือเพชรบ้านปทุมนะคะ อ่า ราคา สี่สิบเก้า บาทสำหรับกระถางนี้มีกระถางเดียวนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้สายหวานๆนะคะ ตัวนี้เป็นลูกของจุฬาลงกรณ์นะคะ เป็นชุดจุฬาลงกรณ์กับแก้วมังกร ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้ สีหวานใบใบไทย เลี้ยงง่าย โตเร็วแล้วก็ใบใหญ่ดกดีนะคะ ตัวนี้เป็นลูกรวยล้นฟ้าค่ะเพื่อน กระดูกขาว สามสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกรวยล้นฟ้าเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สามสิบเก้า บาทนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆ จะเป็นตัวนี้นะคะ พรเจ้าสัวติดด่าง ปลายใบนะคะ มีต้นเดียว สี่สิบเก้า บาทเนาะ ต้นต่อมาเป็นเพชรมอดินแดงค่ะเพื่อนๆ ใครชอบไม้สไตล์น้ำตาลแดง แล้วก็ติดด่างติดเปิดเวลาต้นแก่ต้นนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาท ตัวนี้แข็งแรง นอกตู้เหมาะเลยค่ะ อ่า มีไม้ป้ายตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้ชื่อ อ่า นางไหม ราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ นางไหมเนาะ ต้นถัดมานะคะ จะเป็นพริกกับเกลือนะคะ ฟอร์มแน่นๆแบบนี้ สามสิบเก้า บาทจ้า อ่า วันนี้มีศิราหุ้มทองหน้าน้ำตาลนะคะ สี่สิบเก้า บาทนะเพื่อนๆ ไก่เศรษฐี สี่สิบเก้า บาทนะคะ นี่สัจธรรมอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ตะเคียนทองไม้หัว สี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็จะมีนารีบูรพาต้นนี้ป้ายสวยนะคะ ขอที่ เจ็ดสิบ บาท พญานาคราชนะคะ กัดลายแล้วนะ สี่สิบเก้า บาท สมบัติสยามยังไม่ขึ้นป้ายนะคะ สามสิบเก้า เนาะ ลูกไม้สัจธรรมนะคะ สามสิบเก้า บาทค่ะ แววดาวนะคะ สี่สิบเก้า บาท แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกศิลาหุ้มทองนะคะ สามสิบเก้า บาท ถัดมาจะเป็นนางรากสดป้ายนะคะ แต่ป้ายไม่ค่อยชัด สี่สิบเก้า บาทค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ ไม้ก็มีประมาณนี้ บางอย่างอาจไม่มีต้นสำรองนะคะเพื่อนๆ ท่านใดสนใจต้นไหนก็ทักมาได้นะคะ ทั้งไม้ด่างไม้ป้ายเนาะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก นะคะ สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติได้เลย หรือทักทางเพจ ชื่อบอนสีบ้านสวนสุวิมลก็ได้ค่ะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ สามสิบ บาท มีบริการจัดเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ